สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ Autospinn Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์ Autospinn ครับ
แล้วผมก้องออโต้สปินนะครับ
ครับแล้ววันนี้เราทั้งสองคนนะก็ได้นำเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะฮะมารีวิวให้กับผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับรุ่นที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะเป็น Pajero Sport รุ่นไหนครับพี่ก้อง
สำหรับรุ่นที่เรานำมาครั้งนี้นะคือ Pajero Sport รุ่นพิเศษ Elite Edition นะครับ
อ๋อก็คือ
ซึ่งมีด้วยกัน 2 สีด้วยกัน สีขาวและสีดำ
ครับผม อ๋อก็คือมี2ตัวถัง2สีนะครับ
ใช่ครับ
คือตัวถังสีขาวแล้วก็สีดำ
ใช่ครับผม
นะ สำหรับวันนี้ที่เรานำมารีวิวนะฮะก็คือเป็นตัวถังสีดำนั่นเองนะฮะ
ใช่
ความน่าสนใจนะฮะและความแตกต่างระหว่างรุ่น Elite Edition กับรุ่นปกติเนี่ยจะแตกต่างตรงไหนบ้างและจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ เริ่มด้วยกันชนหน้าเลยครับ ด้านหน้าเนี่ย จะมีโลโก้ Pajero Sport อยู่
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะไม่มี
อ๋อก็คือถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยมันก็จะโล้นๆไปเลยใช่ไหมจะไม่มีตรงนี้ให้
ใช่ครับ สำหรับ Elite เนี่ย
ครับ
จะมี Pajero Sport เขียนไว้
อ๋อเป็นโลโก้แปะไว้นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นรุ่นปกติครับกระจังหน้าจะเป็นยังไงฮะตรงนี้
ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือโครเมียมเท่านั้นเอง
สีบรอนซ์เงินอ๋อแต่ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition เขาจะให้เป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้ไหม
ใช่ครับ ทั้งรุ่นสีขาวและสีดำเลย
อ๋อไม่ว่าตัวถังสีขาวหรือสีดำเขาก็จะให้มา
ใช่ครับ
แบบนี้
เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบสีดำอย่างนี้นะถ้าเป็นตัวถังสีขาวเนี่ยมันก็จะดูตัดสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวถังสีดำเนี่ยและตรงนี้สีดำด้วยมันก็จะดูดุดันยิ่งขึ้นมาอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมไฟหน้ามีอะไรแตกต่างกันไหม
ไฟหน้านี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ว่าที่เด่นๆเลยเนี่ยคือเป็นระบบ
ครับ
โปรเจคเตอร์
อ๋อคือเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ
ใช่ครับ
daytime running light ให้ด้านล่าง
ใช่ครับผม ด้านล่าง
เป็นแบบสเปกตรัม LED
เป็นแบบสเปกตรัม LED
ครับผมแล้วผมเห็นตุ่มๆตรงนี้มันคืออะไรพี่
อันนี้คือ
ตรงกันชนหน้าเนี่ย
ระบบ ล้างไฟหน้า
อ๋อก็คือสามารถฉีดได้
ซึ่งกด สามารถกดจากด้านในเลยนะครับ ล้างไฟหน้าถ้ามีมาลงแมลงอะไรเงี้ย
ครับ
วิ่งไปเนี่ยทำล้างได้เลยอัตโนมัติ
อ๋อสมมุติแบบเราไปขับชนแมลงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ใช่ครับ
เราอยากล้างเราก็สามารถกดได้จากที่ตัวรถไม่ต้องลงมาเช็ด
ใช่ครับ กดจากด้านใน ใช่ครับผม
อ๋อก็คือกดแล้วมันก็จะล้างให้
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะพี่นะ
ใช่ ด้านข้างเราก็เริ่มด้วยเลยครับ ล้อเลยแล้วกัน ล้อขนาด
ล้อ
18 นิ้ว
ครับ
ซึ่งแชมป์จะเห็นได้เลยว่ามันจะแตกต่างจากรุ่นปกติ
ใช่ก็คือเป็นสีดำโดดเด่นเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
ทั้งเป็นตัวถังสีขาวและสีดำเนี่ย
เพราะว่า
จะเป็นล้อสีดำมาทั้งคู่เลย
อ๋อก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวถังสีขาวหรือสีดำเนี่ยเขาก็จะให้ล้อแม็กสีดำมาให้
ใช่ครับ สำหรับรุ่นปกติเนี่ยก็จะเป็นล้อสีแบบบอลเงินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ล้อแม็กสีดำเนี่ยมันก็เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะพี่
ใช่ครับผม
เนี่ยอย่างคันนี้ตัวถังสีดำใช่ไหมพอล้อดำด้วยเนี่ยมันก็คือแบบมันดูดุไปเลยอะนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวถังสีขาวมันก็จะดูแบบเป็น two-tone นะ
ใช่มันไปดูเป็น two-tone
ใช่
แล้วพูดถึง two-tone เนี่ยมาถึงหลังคาเลย
เอาหลังคา
ที่เป็นด้านข้างเหมือนกัน
ครับ
หลังคาของ two-tone ของสีขาวเนี่ย
ครับผม
สีขาวเนี่ยจะเป็นสีดำด้านหลังคาใช่ครับผม
ก็คือหลังคาดำ อ๋อ คือถ้าเป็นตัวถังสีดำเนี่ยมันเป็นหลังคาดำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวถังสีขาวนะฮะหลังคาเขาก็จะเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อก็คือตัดกันเลยนะขาวกับดำ
ใช่เป็น two-tone กันเลยเห็นชัดเลย
ใช่ก็ดู two-tone ไปเลยและด้านข้างเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันอีกไหมครับพี่
ก็อ๋อมันมีอีกอย่างหนึ่งเลยครับ scuff plate ตรงชายบันไดล่าง
อ๋อก็คือเวลาเปิดประตูมาตรงชายนี้ฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นไฟ LED เรืองแสงในเวลากลางคืน
อ๋อก็คือเป็นแบบเรืองแสงเวลากลางคืนก็จะดูสวยงาม
ใช่ครับผม เขียนว่า Pajero Sport
อ๋อก็คือเป็นไฟเรืองแสงมา
ใช่ครับผมดูสวยงามในเวลากลางคืนเลย
ครับเวลาเปิดประตูมาก็จะเห็นเป็นไฟเรืองแสงมาเลย
ใช่ครับผม
ครับ ด้านข้างก็น่าจะมีประมาณนี้ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับว่า จะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง
ใช่
ด้านท้ายเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เริ่มต้นด้วยปลายท่อโครเมียม
ปลายท่อโครเมียมนะครับถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นปลายท่อแบบไหนครับ
เป็นรุ่นไม่มีเหมือนปลายท่อมาให้อะครับ
อ๋อก็คือจะเป็นแบบล้นๆมาเลยแต่ถ้าเป็นรุ่น
เป็นล้นๆลงมา ใช่ครับ
Elite Edition เนี่ยก็จะมีเป็นปลายท่อโครเมียมมาให้
ใช่ครับแล้วสปอยเลอร์ด้านหลังก็จะเป็นสีดำ
อ๋อสปอยเลอร์ด้านหลังเพราะว่าที่ผมเคยเห็นเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition เนี่ยไม่ว่าตัวถังสีดำหรือสีขาวนะเขาก็จะให้เป็นสปอยเลอร์สีดำมาให้
ใช่แล้ว
อ๋อมันก็จะดู แบบดุดันไปอีกอ่ะ
ดูดุดันไปกับเข้ากับตัวรถอะครับ
นะครับ โดยเฉพาะตัวถังสีขาวเนี่ย คือมันจะดูแบบตัดกันมากเลยนะ
ใช่ครับเหมือนหลังคาดำข้างล่างก็ล้อดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่ แต่วันนี้เราเสียดายเราเอาสีดำมาให้ผู้ชมได้รับชมกันใช่
แต่ก็สีดำก็สวยนะครับ
จริงๆเราอยากจะเอา2คันมาเทียบคู่กันเลยนะแต่พอดีรถอีกคันหนึ่งเขาไม่ว่าง
ครับ ครับผม
ก็เลยได้เจ้าสีดำมารีวิวให้รับชมกันนะครับและสำหรับภายในนะครับรุ่น Elite Edition เนี่ยจะมีอะไรแตกต่างกับรุ่นปกติบ้างนะเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่ก้องเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและฝากติดตามพวกเรานะครับผ่านช่อง Autospinn Channel นะครับและทุกๆช่องทางของ
ครับผม
Autospinn ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ